สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดการแข่งขันกีฬาเปตอง PEA Open ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามเปตองกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี เพื่อสนับสนุนนะครับให้ประชาชน เยาวชน และผู้ที่สนใจ ได้แสดงความสามารถและส่งเสริมกีฬาเปตองให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้นครับ นายกิติเมธ กรพัฒนสวัสดิ์ ผู้อำนวยการฝ่ายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในฐานะประธานกีฬาเปตองสมาคมสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาเปตอง PEA Open ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามเปตองกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยพลตำรวจตรี กันชน อินทราราม รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พลตำรวจตรีจักรเพชร เพชรพลอยนิน ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง และนาวาอากาศโทสุทธิโรจน์ ประพันธ์พัฒน์ ผู้แทนสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทย ร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้จัดการแข่งขันกีฬาเปตอง PEA Open ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการเผยแพร่และส่งเสริมกีฬาเปตองให้แพร่หลายในสังคมไทย สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ PEA เป็นที่รู้จัก และนำรายได้จากการแข่งขันไปจัดซื้ออุปกรณ์เปตอง มอบให้แก่โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็น หก ประเภทประกอบด้วย ดิวิชั่น หนึ่ง ประกอบด้วยประเภททีมชาย ประเภททีมเยาวชน อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ประเภททีมหญิง ประเภททีมยุวชน อายุไม่เกิน สิบห้า ปี ประเภททีมอาวุโส สอง คน อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และประเภททีม วี ไอ พี ส่วน ดิวิชั่น สอง ประกอบด้วย ประเภททีมชาย ประเภททีมอาวุโส และประเภททีมหญิง
PEA เรามุ่งเน้นในในส่วนของ ของเยาวชนเป็นหลัก แล้วก็ส่งเสริมให้ ยกมาตรฐานของกีฬาเปตอง ของประเทศไทยให้สู่ทัดเทียมระดับโลกนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
การแข่งขันในครั้งนี้นับว่าเป็นรายการที่สำคัญรายการหนึ่งของประเทศไทย โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง สองร้อยถึงสามร้อย ทีม PEA นะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญครับและให้การส่งเสริมกีฬาเปตองมาโดยตลอด เพราะมีส่วนในการพัฒนาร่างกาย สติปัญญา จิตใจ รวมไปถึงการฝึกสมาธินะครับ อีกทั้งยังก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีระหว่างบุคลากรและผู้เล่นทุกคนครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีที่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ